สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ เหงื่อท่วมตัวมากๆวันนี้เหนื่อยมากเลย ก็ลูกค้าสั่งของจนได้เนาะก็มีลูกค้าสั่งออเดอร์มาแล้วเนาะอันนี้จะเป็นชาไข่มุกนะคะสไลม์ชาไข่มุก เอาทุกสีเลยค่ะ สีละ 5 กระปุกนะคะ เป็น 30 กระปุกเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกันดูเนาะว่าจะสนุกสนานขนาดไหน เพราะวันนี้เราจะไม่ใช้เครื่องค่ะ เราจะใช้มือเนี่ยค่ะ เป็นคนนวดว่าจะออกแรงเยอะขนาดไหน มาดูว่า Papapha พลังช้างสารจะขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนก่อนอื่นนะเราต้องมาชั่งก่อน พี่พาจะใส่โถของเขาเองเลย แล้วก็จะเทกาวลงไปนะ โอเคค่ะพอเราได้กาวอย่างนี้นะ เราก็จะใส่น้ำยาส่วนแรกลงไปนิดหน่อยแบบนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็คนน้ำยาส่วนแรกนี้ให้เข้ากันก่อน แล้วค่อยใส่ที่ส่วนที่3ที่2ที่2ที่3ต่อไปค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้นะ น้ำยาถังแรกอะ <laughs> น้ำยาส่วนแรกก็ใส่เข้าไปแล้วนะ นี่เป็นมือแบบนี้เลย <laughs> มือกาวนะ เราก็จะใส่ส่วนต่อไปเนาะลงไปค่ะ นี่ ตัวนี้เราต้องค่อยๆใส่นะ เพราะว่าเนื่องจากครั้งนี้ Papapha ทำเยอะกว่าทุกครั้งมากๆเลยค่ะ ก็ต้องออกแรงนิดนึง อาจจะต้องใช้สองมือเนาะช่วยกัน มองดูอย่างเนี้ยเหมือนน้องเขาจะเป็นตัวง่ายๆนะ จะบอกเลยว่าการที่จะทำให้สลามเข้ากันน่ะ มันจะต้องเข้าไปแทรกทุกๆส่วนเลยนะ ทุกคนเห็นปะ เวลาเราบีบแล้วสลามจะแตกออกไปอย่างนี้ คือยังไม่เข้าอะไรเลยอะค่ะ ทุกคน ต้องแบบ บีบนวดเค้นเข้าไปเยอะๆ ถึงจะทำให้สลามเข้ากันได้นะ เดี๋ยวเราลองมาจับเวลาดูว่าพี่พาจะใช้เวลานานแค่ไหนในการนวดสลาม 30 กระปุกนี้ ด้วยมือนะคะ ไม่ใช้เครื่องค่ะวันนี้ เราจะใช้มือกันเลยทีเดียวเชียวมา เดี๋ยวเราลองจับเวลาดู นี่ทุกคน Papapha คิดว่าเริ่มได้แล้วนะ ถ้าเราควักตั้งแต่ก้นเขาขึ้นมาแล้ว มันไม่มีอะไรติดอยู่ข้างใน ไม่มีแรง มาดูกันว่าทั้งหมดกี่นาที โอ้ยตาย19 นาทีนะทุกคน 30 กระปุก 19 ประมาณนั้นเนาะก็ไม่รวมเทไม่รวมอะไรนวดอย่างเดียว เดี๋ยว Papapha ต้องเอามาแบ่งสีค่ะ ทีละสีทีละสีแล้วเอาใส่กระปุกกันไป โอเคนะเนี่ย Papapha จะเอามาวัดค่ะทุกคนวัดว่ามันจะได้ประมาณเท่านี้ แต่จริงๆแล้วมันจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยเนาะสำหรับสีอื่นๆนะคะ สมมุติว่าเราวัดได้แล้ว ถ้าเป็นสีขาว Papapha จะใส่ไข่มุกลงไปเลยค่ะแบบนี้ แล้วเราก็นำสลามอะใส่ลงไปเลยเห็นปะ นี่อย่างนี้มันจะทำง่ายมากๆค่ะทุกคนอย่างเงี้ยสำหรับ แต่เดี๋ยวมันก็จะแทรกเข้าไปตามช่องต่างๆเนาะแล้วเราก็ค่อยดึงออกแล้วก็ปิดฝาแต่ตอนที่เราจะทำเนี่ย ทำเป็นสีอื่นๆอ่ะเราจะเลือกมา5กระปุกที่เขาเลือกอย่างนี้นะ เลือกมาแบบนี้เนาะ1 2 3 4แล้วตัวนี้เราจะใส่ไม่เต็มนะเอาออกนิดนึงเพราะว่าเราสามารถเติมได้แต่เราไม่สามารถที่จะเอาออกเยอะได้ค่ะทุกคนเราก็จะทำให้เขาเป็นหลุมอย่างนี้เนาะวันนี้ทำสีเขียวให้ดูนะคะชาเขียวนะคะชาไข่มุกชาเขียว เวลามันเป็นหลุมเนี่ยเราต้องรีบเทนะ อย่าหลุดเฟรมค่ะนี่แล้วก็ปิดเข้าไปค่ะ อย่างนี้ เราก็ค่อยๆกดเขาเนาะเพราะว่าถ้าเรารีบกดอ่ะมือเราจะ เป็นสีค่ะจะเลอะสีเดี๋ยวมันจะพุ่งลงมาข้างล่างเนาะต้องค่อยๆใจเย็นๆค่ะ เห็นไหมพอบีบแล้วมันก็จะค่อยๆออกมาแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากมือเลอะเนี่ยเราต้องค่อยๆใจเย็นๆพูดว่าใจเย็นๆทุกทีเลอะทุกทีป้าค่ะไม่มีไม่เลอะค่ะวันไหน พูดเลยแล้วมันนานมากนะกว่าแบบสีมันจะหายอะนึกว่าเห็นไหมมันเยอะไปนู่นแล้วนั่นแหละทุกคนพอเราผสมสีเสร็จเราก็เอาไปใส่กระปุกเนาะเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนปาปาภาก็แพ็คใส่กระปุกเสร็จแล้วเนาะแบบนี้เนาะปิดฝาเรียบร้อยนี่ค่ะสีส้ม สีชาดูเล็บ เหมือนคนทำอันนี้เลยงานช่างอะที่เหมือนแบบถ่ายน้ำมันเครื่องอะเกต เคยเห็น นี่นะพอ
ใช่ก็ตอนขายนมเปรี้ยวเห็นไง
อ๋อเหรอ
ใช่
พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะเอาไปซีลค่ะซีลให้ครบแล้วเดี๋ยวเอามาดูกันอีกทีนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 30 กระปุก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะก็มีชุดสไลม์ชุดใหญ่อีก 50 ชุด แล้วก็ชุดเล็กอีก 40 ชุดนะคะ แล้วมีน้ำยาอีกนะคะ อย่างละ 50 ขวดค่ะ ก็ขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ลูกค้าเมตตาเป็นพิเศษสำหรับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ว่าขายยากจริงๆค่ะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปขายออนไลน์เนาะก็จะมีใน Shopee และ Lazada นะคะ นั่นก็คือร้าน seyashop.com เข้าไปดูกันได้นะคะ มีสินค้าของเล่นหลากหลายมากๆเลยค่ะ ถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ